ก็ไม่เคยมีเจตนาว่า ทำเพราะว่าหิวแสง หรืออยากได้พื้นที่สื่อ พี่ กล้าพูดความจริง แบบที่มีข้อมูล back up นะแต่พี่ไม่เคยหยาบคาย พี่ไม่ได้ยุ่งทุกเรื่องเข้าใจป่ะพี่คิดว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวกับพี่พี่ก็จะพูด อย่างเช่นมันเกี่ยวกับ ภาษีฉัน <laughs> มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเรา มันเกี่ยวกับอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แสดงความคิดเห็นได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคนเราไม่ได้เป็นคนที่แสดงความคิดเห็นทุกเรื่อง แล้วก็ไม่เคยมีเจตนาว่า ทำเพราะว่าหิวแสง หรืออยากได้พื้นที่สื่อ เพราะคิดว่า เรามีพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ เมื่อเรารู้เจตนาของเรา เราก็จะไม่ตื่นเต้นกับดราม่า เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่าเราพูดเรื่องอะไร ถ้าเรารู้เจตนาเรารู้ข้อมูลเรารู้ข้อเท็จจริงมากพอไม่มีอะไรต้องกลัวเลย เพราะ ถ้าใครมาด่าก็ถามเขากลับว่าด่าเรื่องอะไรหรอถ้าใครเขาจะว่าอะไรเราก็ถามเขากลับว่าแล้วเราพูดอะไรผิดหรอให้เขาอธิบายแล้วเราก็จะรู้แค่ว่า เมื่อเราถามกลับเราจะตอบได้เลยว่า คอมเมนต์เหล่านั้นเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณค่าหรือเปล่า นะฮะก็จริงๆคิดหมดแหละนะครับแต่ว่าที่พูดว่าส่วนใหญ่เพราะว่าเผื่อสักวันหนึ่งพลาดเพราะทุกคนมีโอกาสพลาดหมดแหละครับถ้าพลาดก็ออกมาแก้ไขแล้วขอโทษรับผิดชอบ กล้าพูดความจริง แบบที่มีข้อมูล back up นะแต่พี่ไม่เคยหยาบคาย เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าปากร้ายคืออะไรอะถ้าแต่แน่ๆพี่ไม่เคยพูดคำหยาบเพราะในชีวิตพี่พี่ไม่ใช่คนหยาบคาย อยู่แล้วแล้วพี่ไม่สามารถพูดหยาบด้วยซ้ำ มัน เรารู้จักแต่มันไม่เคยออกจากปากพี่มันไม่เคยแม้แต่สบถอยู่ในใจพี่ด้วยซ้ำ เพราะเราจะรู้สึกว่า เขาด่าเราเรื่องอะไรวะเอ้าเขามั่วนี่หว่าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอันนี้ด่าไปทั่วนี่หว่าอย่างเงี้ยมันจะมีคอมเมนต์ที่ไม่ควรให้ราคาอย่างเช่นคอมเมนต์ที่สมมุติว่าเราเห็นคนเขาประกาศแต่งงานแล้วมีคอมเมนต์เข้าไปบอกว่า ฉันว่าไม่นานหรอกอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะไอ้คอมเมนต์ของคนประเภทนี้ไม่มีประโยชน์ต่อโลกเลยเพราะฉะนั้นถ้าบังเอิญว่าเราจับได้ว่าคอมเมนต์ที่มาด่าเราเป็นคอมเมนต์จากคนประเภทนี้ไม่ควรเสียเวลาให้ราคา พี่เป็นคนดีพี่เป็นคนน่ารักมาก <laughs> จริงๆแล้วพี่ ไม่รู้อ่ะพี่มั่นใจเลยว่าพี่ไม่ตัดสิน คนเรามีความเชื่อคนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ต่อให้รู้ว่านี่ ผิด ฉันก็จะยังชอบเฮ้ยพี่ก็มีต่อให้รู้ว่านี่ไม่ดีฉันอยากกินฉันก็จะยังกินพี่ก็เป็นคนแบบนั้นแต่ว่าพี่ไม่โกรธเกลียดแล้วก็ไม่เคยมีอคติกับคนที่คิดต่าง